ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน คุณไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ แต่คุณยังสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างปลอดภัยหลังจากใช้ไป สามสิบ วัน ด้วยนม Hevisure Gold เพียง สอง แก้วต่อวัน ค่าดัชนีน้ำตาลของผู้ป่วยอยู่ในระดับคงที่ เสริมวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานจะถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ Hevisure Gold มีจำหน่ายใน ยี่สิบเอ็ด ประเทศ และได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย
ต้องบอกเลยค่ะว่าสุดยอดมากๆเลยกับผลิตภัณฑ์นม Hevisure Gold ค่ะ หลังจากที่ทานหมดไปสามกระป๋องนะคะ ก็กลับไปตรวจร่างกาย ปรากฏว่าระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด มิลลิโมลต่อลิตรค่ะ โอ้โห ดิฉันดีใจมากๆเลย ทานต่อเนื่องมาหนึ่งเดือนนะคะ รู้สึกเลยล่ะค่ะว่าแข็งแรงดีมาก ร่างกายเหนื่อยน้อยลง เจ็บปวดน้อยลงค่ะ โดยเฉพาะตอนเช้าๆนะคะ อาการชาตามปลายมือปลายเท้าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วล่ะค่ะ ลุกขึ้นจากเตียงได้อย่างง่ายดายค่ะ ต้องขอขอบคุณนม Hevisure Gold นะคะ ที่ช่วยให้ดิฉันเนี่ยสุขภาพแข็งแรง สดชื่นและก็สดใสค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ ทานอาหารได้เยอะขึ้น นอนหลับได้สนิท ไม่ต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำคืนละ สี่ห้า ครั้ง เหมือนอย่างแต่ก่อนแล้วล่ะค่ะ ดิฉันมีประสบการณ์ส่วนตัวกับผลิตภัณฑ์นี้ และใช้ได้ผล ทุกคนที่เป็นโรคเบาหวานเช่นฉัน ควรลองใช้ดูค่ะ แทนที่จะกินยาฝรั่งที่ทำลายตับไต ทุกคนสามารถเปลี่ยนมาใช้นม Hevisure Gold เหมือนอย่างดิฉันได้ เพื่อที่จะทำให้อาการดีขึ้น
ผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า Hevisure Gold เป็นวิธีการรักษาที่ล้ำหน้า และช่วยลดน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปลอดภัยต่ำกว่า เจ็ด มิลลิโมลภายใน สี่ สัปดาห์ อีกทั้งยังช่วยลดอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีและรวดเร็ว ได้แก่ปัสสาวะบ่อยช่วงกลางคืน หลับยาก มือและเท้าชา ตาพร่ามัว และกระหายน้ำ หลังจากใช้ Hevisure Gold เป็นเวลา สี่ สัปดาห์ ร่างกายจะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ไม่อ่อนเพลีย ไม่ขาดสารอาหารอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยจะลดลงถึงเกณฑ์ที่ปลอดภัย จึงหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย เช่น ตาบอด เสี่ยงตัดแขนตัดขา ตับวาย ไตวาย คงจะน่าเสียดายถ้าหากคุณมองข้าม Hevisure Gold ผลิตภัณฑ์คุณภาพอย่างแท้จริง ซึ่งผ่านการรับรองจาก อย จี เอ็ม พี เอฟ ดี เอ และผ่านการทดสอบทางการแพทย์มาแล้ว ด้วย Hevisure Gold สอง แก้วต่อวัน ทำให้ผู้ป่วยมีดัชนีน้ำตาลในเลือดคงที่ และไม่ต้องกังวลกับภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานอีกต่อไป และมีสุขภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน